ชเวฟ สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ Bucket อ่ะอย่างที่เห็นไปนะคะ ดิฉันมากับเซตของ Throll นะคะ วันนี้ Throll สามนะคะ เป็นน้องป๊อปปี้ ตัวใหญ่มากค่ะ แกะกันสดๆตรงนี้แหละ เอาให้รู้กันไปนะคะ ขออนุญาตนะคะ ย้อนส่งย้อนแสงมากเนื่องจากที่สาขาไอคอนเขาทำตรงนี้ใหม่นะคะ แสงมันเลยกระหน่ำไปนิดนึง ขออภัยนะคะคุณผู้ชม ยังไม่หมดนะ ยังมีหัวเขาด้วย ขออนุญาตนะคะ อ้ายแกะยากจัง อันนี้เป็น เป็นหัวจุกน้องเขานะคะ ติดอยู่ข้างบน นี่เขาแยกมาให้นะคะ อ่า มีหัวจุก ชเวฟ หมุนยังไงถึงจะใส่ได้ ดิฉันหาล็อกไม่เจอ คุณผู้ชมค่ะ แงล็อกหาย <laughs> ขออภัยค่ะคุณผู้ชม ดิฉันหาล็อกเขาไม่เจอจริงๆเจอละยังไงอ่ะ รู้ว่ามันต้องบีบแต่มันยากนะ อืมพยายามยังไงก็ไม่ได้แป๊บนึงนะคะคุณผู้ชม อ่ะ กว่าจะได้นะคะ เดือดร้อนกันทั้ง Major นะคะ ไม่แกะแล้วนะคะ จะไปทรงนี้แหละนะคะ เอากลับบ้านทรงนี้แหละนะคะ น่ารักดี หัวมันเปิดได้นะ อืม ชเวฟ หัวเปิดได้ เสร็จเลยนะคะ นอกจากนี้เซตนี้ยังมาพร้อมกับน้ำสองแก้วนะคะ แล้วก็ป๊อปคอร์นเป็นถังใหญ่เลย ถังใหญ่มากจริงที่โชว์ตอนต้นนะคะ ทั้งหมดที่คุณเห็นนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ อ่ะ ใครสนใจและ love นะคะ love เขานะคะ love น้องป๊อปปี้เหมือนดิฉันนะคะ ก็มาได้นะคะที่ Major นะคะ ทุกสาขาเลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ <laughs> เรากับการใส่หัวมากค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย see ya จ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บจุ๊บ